นมัสการครับพระอาจารย์
อ้าวเจริญพรคนมีโชค ใจบุญ พารวยเสี้ยนน้อย พารวย
ครับผม
ยังอีกช่วงนี้ก็เห็นหน้าดูเถอะคือเขามาดูแต่ช่วงนี้
เอ้ากับ กุฏิเริ่มแล้วดิครับพระอาจารย์
บ่โอ้ท่านพระอาจารย์ท่านได้ไปเบิ่งดิเด้อเนาะโอ้ก็เห็นก่อนพระอาจารย์วะ
<laughs> อย่าว่าบ่ทันได้ไปเบิ่งเมื่อกี้ผมเห็นยืนอยู่
บ่
<laughs> เขากล้องพร้อม <laughs>
อ๋อ อันใดอีกโอ้สามมื้อมานี่เห็นหน้าซุมื้อเว้ย
มันคาใจอยู่ดิตอนนี้
ข้าใจยังอีกก็คือจังได้ไปหมดแล้ว
เอาบ่คาจังไดเมื่อคืนนี่พระอาจารย์บอกว่า30เต้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกเต้นบึบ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 อยู่มันเป็นจังได30มันคือเต้นซั่นดิมันเต้นสไตล์ใดสามจังหวะสามช่าบ่หรือว่าจังหวะติดชึ่งหรือจังได
จักยังดีใจได้บุ
ยังอยากมาหรืออยากไป
นั่นล่ะเรื่องของเรื่องคือที่ว่ามันเป็นจังไดมันอยากหนีหรือว่ามันอยากออกหรือจังไดครับส่ง
เอาวงกลุ่มไว้อยู่มันสิออกอยู่บ่ เต้นดัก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 อยู่หั่นแหม
เอาจังซี่ครับพระอาจารย์ ผม ฟังพระอาจารย์เว้าสู่ฟังคร่าวๆเมื่อคืนนี้เนาะอันนี้คือฝัน
ฝัน
มื้อคืนวานนี้ก่อนที่สิทำพิธีเนาะก่อนที่ทำพิธี
เอาฝันนั่นสลึมสลือแบบสลึมสลืออันโตนที่ว่าดัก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 อยู่น่ะสามน่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้อันนั้นดอก แต่มาคาใจพระอาจารย์น่ะ
ตัว 30นี่
แต่มันก็ มันก็อยู่ในหันหมดหั่นน่ะแต่ว่ามันบ่ได้ว่านั่นดอก แต่ตัวนั้นมันคือเขียนไว้นำกันมันยังคือตัวนั้นคือดิกๆๆๆอยู่ผู้เดียวซั่นดอก
ครับ แบบหาวดอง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 แบบ
นั่นน่ะพอดีอันบัดนี้ เมื่อคืนพระอาจารย์ฝันอีก
เมื่อคืนฝันอีก
หลังจากอันเฮ็ดแล้วงาน
ครับผม
ฝันว่า ซุ่มถวายเก่าซุ่ม ถวายไข่ซุ่มเก่าน่ะ
ครับผม
ที่เขามาล่าว่าสิกลับแล้วน่ะ
คือ ก่อนหน้านี้คนที่มาถวายไข่ทั้งหมดเพิ่นก็มารอท่าซอยงาน บัดนี้มื้อวานนี้ งานก็
แล้วเขากลับแล้วตอนเว้นน่ะ
พิธีก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เขากลับแล้ว
ให้ว่า
บ่เห็นเขาจริงๆนะ
ครับ
แต่ว่ายังเมื่อคืนคือ เห็นเขาขึ้นมานั่งอยู่ใต้ต้นม่วงถ่าอยู่
มานั่งอยู่เดินวัดนี่ใต้ต้นม่วง
นั่งมาถ่าในวัดนี่แหละใต้ต้นม่วง
ครับ
ก็เลยออกจากกุฏิก็เลยสิลงไปนั่นน่ะ ยังมันขึ้นมานั่นค่ำๆเด้ค่ำๆนี่เขามาถ่าน
ครับ
มันเว้นนี่เขามาถ่านค่ำๆเดี๋ยวไปเห็นเอาคนหลายก็ได้ย่างเข้าไป เอามันซุ่มเก่าพากันมาอย่างอีกคือว่าเมื่อแล้วก็ได้ว่าจังซี่
ครับ
อัน ว่านั่นพระได้เมื่อครับมันกลับแล้วแต่เพิ่นบอกขึ้นมาอีกมันท่านได้สำเร็จอยู่ครับว่าซั่น
ยังบ่ทันได้สำเร็จ
อิหยังเนาะสำเร็จเนาะว่าซั่นดอก ก็ยังงงอิหยังท่านได้สำเร็จ
หรือว่ากุฏิบ่ทันแล้วบ่
บ่น่า อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับกุฏินะเพิ่นมาก็ได้
แม่นบ่ครับ บ่ได้เกี่ยวกับกุฏิติ
ไข่บ่ไข่งวดสุดท้ายบ่
มันเกี่ยวกับไข่บ่
เพิ่นหือเพิ่นสิท่าเบิ่งผลงานเพิ่นซะก่อนบ่หรือจั่งใด
นี่ว่าพระอาจารย์ก็ยังงงอยู่เดี๋ยวนี้ว่าทำงานจะได้สำเร็จครับว่าซั่น
ครับ หรือว่า
ถ้าก่อนว่าซั่น ถ้าก่อนให้มันสำเร็จก่อนเพิ่นสิได้กลับเพิ่นหมู่ผมไปฮอดแล้วแต่ว่าเพิ่นไล่หมู่ผมขึ้นมาว่าซั่น
ให้ขึ้นมาก่อน
ให้ขึ้นมาว่าซั่นท่านได้สำเร็จว่าซั่น
ครับ ครับคนที่มาถวายไข่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับยังบ่ทันได้ให้กลับ
ซุมมันนั่นน่ะซุมมาล่านั่นน่ะ
ให้
เพิ่นกลับไปแล้วแต่ว่าซุมผู้นั้นน่ะบอกขึ้นมาใหม่ขึ้นมาถ่าก่อนว่าซั่น
อ๋อ ครับ มาซอยเพิ่นมาล่อให้สำเร็จก่อน
มาว่างานท่านสำเร็จ ต้องพระอาจารย์บ่เข้าใจว่าอิหยังงานหยังซั่นดีนะ
อืม หรือว่ามันสิถ่ายเลขออกก่อนบ่
อันนี้พระอาจารย์ก็บ่ฮู้เด้อคนมีโชคเด้อคนมีโชคเตี๋ยวรถ
โอ้ยพระอาจารย์ก็บ่ถามเพิ่นแน่เนาะ
ง่อย อาจารย์มาฝันเราตัวคนมีโชค
ถามซะ
โอ้ยเนาะ
น่าจะถามให้มันแล้วซะเนาะ
เนาะเนาะค่าใจเด้อบาดนี้
เอามันก็อยู่มันก็เฮ็ดจังซั่นเนาะจังได๋ได้มันก็สิ เอาก็บ่คิดอยู่เอามันหยังงานหยังจะได้สำเร็จ
เออ
คือจังบ่มันคือจะสำเร็จหมดแล้วซั่นดิ
ก็ยังจัดเรียบร้อยแล้วครับ
ไข่บอกปริศนาให้ไข่อีกแล้วเนาะ
นี่ล่ะยังงงกับตัวนี้แหละ กลับขึ้นมาอีก
ครับ
ซุ่มเก่า
ต้นเก่า
เดี๋ยวนี้ข้างในกับพระอาจารย์คิดเนาะ พระอาจารย์ว่าหาศูนย์เดี๋ยวนี้
เลขตัวเก่าบ่ครับ เอาเผยเหรอครับเผย
เอาอีดิ
50
มี 50พระอาจารย์คดิ้งอยู่เดี๋ยวนี้มี30กับ50เท่านั้น
จาก
นะ
ให้ว่ากังวลกับเลข2ตัวนี้ให้ว่าคิดว่ามันตะงิดตะงิด
กลับแปลกๆว่าขึ้นมางานจะสำเร็จซุ่มเก่าขึ้นมาเนี่ยพระอาจารย์คิดว่า50นี่
ครับ ให้ว่า05กลับมาเป็น50ประมาณนี้บ่ครับ
กับ30เพราะว่ามันก็ดิกอยู่นี่ในนี้เดี๋ยวนี้
ครับก่อนนั้นออก03หรือว่าจะมา30แบบนั้น
จัก นี่แหละ
ครับนี่ก็คือ
นี่ความคิดพระอาจารย์นะนี่
ครับเป็นความฝันเนาะเป็นความฝันจังใดกะ แต่ว่าตัวเลขกะคือเก่าอยู่
คือเก่าเหมือนแต่ว่าสิแค่ว่าสิสลับตำแหน่งกันซื่อๆเดี๋ยวนี้
สลับตัวใดสิไปจับคู่กับตัวใดตัวใดสิ
นั่นแหละ
อยู่ทั้งบนหรือสิอยู่ทั้งล่าง ครับ
แต่ว่า บักกะดิกดิกนี่อาจารย์คิดว่าอยู่ล่าง บักกะดิกดิก
บักหาวดองๆอยู่หั่นอยู่ในวงกันบ่ครับ
นั่นแหละ บัดนี้อัน560นี่
ครับ
พระอาจารย์คิดว่าเป็น650
อาจจะเป็น650อ้าวฟังเด้อครับจังไดก็ได้ครับ
เพราะว่าขึ้นเก่าขึ้นมาไหม นี่แหละ แต่ว่าตอน07เนี่ยบ่ตีงหยังอยู่ซั่นล่ะ
07นิ่ง
นี่อยู่ซั่นล่ะ คันได้นิ่งคือจังงั้นงวด19มันก็นิ่ง91ก็บ่นิ่งบ่ได้เกี่ยวกับหยังบ่
ครับ
ก็ซื้อไว้อยู่นั่นล่ะจังซี่ล่ะแต่ว่าก็
ครับ
นั่น
ตัวกัน
ครับ ให้ว่าตอนนี้07คือนิ่งเลยบ่มีอิหยังมาเตะมาแตะมาต้อง
บ่มีแตะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีแตะคือบักกะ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 นี่ล่ะ
ครับบักหาวดองๆคือ30นะครับมาหาวดองๆอยู่ในความฝัน แล้วก็
กลับซุ่มเก่าขึ้นมาซุ่มถวายไข่ขึ้นมา
ครับแล้วก็คนที่ถวายไข่กลับขึ้นมาอีก
พระอาจารย์
ก็เลย
ก็เลยสลับไปว่าเป็น650
650นะครับแต่ว่าตัวเลขนี่บ่เขียนใหม่เนาะครับเนาะบ่เขียนให่ม่ละ
บ มันตัวเก่า
ครับ
ไว้วิดเอาในนี่ล่ะปู่
แต่ว่าตอนนี้อันไข่เก้าหน่วยนี่เสียไปแล้วที่บ้านนี่ไปทางไหนเนาะไข่เก้าหน่วย
เอ้า มันมาขึ้นมาก็เขียนไปตัว
ไข่เก้าฟองที่มาถวายตั้งแต
ใครแต่งที่แรกนะ
่ ที่แรกนะครับเนาะ
นี่เขาสิมานำย้ำตรงนี้บ่ตอนนี้ว่าเขาบ่เอาเขามาให้เราบ่มึงคือบ่เขียนให้เขานี่บ่ <laughs>
<laughs>
เขาสิมาถามว่าแต่บ่ทันสำเร็จนี่บ่
เออ อ๋อก็บ่แน่ครับเพราะว่า
สันดีเลย
แต่เมื่อวานนี่ที่เขียนไว้ข้างหน้าผมเขียนอยู่ดิครับ09เขียนไว้อยู่
มันตัวน้อยนี่เหรอเขาว่า
แม่นครับแต่ว่าเขียนตัวน้อยๆหรือว่าเขาสิมานำตามไข่เก้าหน่วยของเขานี่บ่ซั่นนี่
จัก
เพราะว่าล่าสุดที่เอามาถวายคือมาถวาย9ฟอง
แต่ มาว่าแสดงความยินดีด้วยนะ
ครับ เป็นตะเขียนไว้บ่ครับอาจารย์09
มันก็ไม่จักตัวกันเขียน มันก็มันเฮาก็เลขเฮาก็บ่ได้เปลี่ยนในตัวเก่าเด้เนาะ09เฮาก็ได้เนาะ
แม่นครับตัวเก่าครับเลขตัวเก่า
แม่นบ่เป็นเลขตัวเก่าบ่
ค่ะ 09
นั่นเลยเห็นบ่
ครับ
เลขแต่ที่แรก
แม่น ตั้งแต่แรกเลย
คือเขาจะมาตามตัวนี้บ่ซั่นดิ ว่าเฮาบ่เอาให้ลงเขาเพราะว่าอาจารย์ว่าบ่นั่นอาจารย์บ่ได้คิดว่าเขาเฮ็ดไปมานะ
ครับ
เอาใครมาถวายไปแสดงความยินดีนำซื่อๆจังซี่นะ
แม่นตอนแรกพระอาจารย์บ่ได้พุ่งประเด็นไปที่09เลยนะครับแต่ว่าคลิปแรกต่องวดที่ออกไปคือตี09เนื่องจากว่าเอาไข่มาให้9ฟอง
นั่นน่ะ
ครับ มานี่พระอาจารย์ว่าสิบ่เอา09คิดว่าเขาออกมาแสดงความยินดีซื่อๆ
มันแสดงความยินดีนำซื่อ
มาดนี่
เพราะว่าใครมันก็หลายแล้วนะเห็นบ่ล่ะ
ครับ หลังจากที่บ่เขียนไว้ปุ๊บมื้อคืนนี้ก็กลับมาทันทีว่าบ่ทันสำเร็จ
มันจักนี่
เอาจังซี่ครับ
จังได
เขียน09ลงไป
โอ้บอกอาจารย์เขียนบอกคนบ่โชคสิเขียนบ่
บ่ผมสิเขียน 09ลงไป
วันบอกอาจารย์เขียน
ครับ อันเรื่องเขียนนี่ให้เป็นหน้าที่ของคนมีโชค
บ่ เอาก็ลองเบิ่งตัว
แต่ว่าบัดนี้พอตกแรงมาอาจารย์ต้องทำหน้าที่ฝัน
วันสร้างวันรีโมทวันนี้
เอา บ่
เอาจังซี่ขั้นลักษณะเฮาสิสรุปเนาะ
ครับผม
เฮาสิคิดว่าเป็น650
ครับ
กับ30เป็นตัวเน้น
50เป็นตัวนี้
650กับ 30
แต่ว่าทุกนั้นก็ตัวเก่าคือเก่าแต่ว่า909นี่จะอันนั้นเพราะมันจะมาขึ้นมา เฮาบ่เอาใส่เทีย09เอาขึ้นมานี่มันสิขึ้นบ่ ไม่บ่แต่ว่ารอไปเรื่อยๆหั่นล่ะ
ครับ
คิดว่าลักษณะนี้มันสิมีหยังแต่ว่าเลขนี่สิบ่เปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าสิเปลี่ยนได้จนอยู่วนอยู่ในนี่แหละสิมันตัวใดกันแน่จักสิซับกันได้ตัวใดกันแน่กันแน่ เห็นดิ
สมมุติว่าถ้าเขียน09ไว้นี่ลองเบิ่งว่ามื้อแลงเพิ่นสิมาเว้าว่าจั่งใด อันนี้คือความคิดของคนมีโชคดิ
ว่า09เฮาเว้าตอนที่แรกว่าแต่คลิปแรก
ครับแมน
หลังจากนั้นมาก็ฉันไปเว้าจักเที่ย
แมนบ่ทันบอกจักเทื่ออีก
บัดนี้ เขามาหา09มาล่า
อืม
แล้ว แต่ว่าเฮาบ่เอ่ยตัวนี้จักเที่ยมันบ่
แมนครับ
มันจังไดซั่นนี่ก็บ่คาใจอยู่นะอันนี้เฮาก็บ่ได้
ครับ
อันนั้นดอก นี่มันสิเป็นตัวเก่าขึ้นมาบ่ซั่นนี่ นี่แหละคาอยู่นี่แหละ
ครับ เป็นแปลความฝันเนาะ แต่ว่าเลข560กับ07นี่ ก็มาแบบเด่นอยู่ที่เท่าที่ผมฟัง
เอาอันนั้นก็พระอาจารย์ก็บ่รู้จักว่าเด่นบ่เด่นน่ะ
บ่เด่นที่ว่าเพราะว่ามีเสียงถือว่าครับ
แม่นมีเสียงนั่นล่ะ
มีเสียงนะครับมีเสียงแต่ไม่มีคน มาแต่เสียงว่า560กับ07นี่
เอา อันนี้มันเลขตัวเก่าแต่ว่าแค่ไผสลับถือดวงโชคไผโชคมันดวงไผดวงมันดอก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขมันน่ะพระอาจารย์บ่ได้มันมีเลขเปลี่ยนจากตัวเด้อ
ครับ
แต่ว่าแค่คันว่าคือในความคิดพระอาจารย์คือว่าพระอาจารย์สลับเลขแค่ว่าเป็น650ซื่อๆ
ครับ
ซั่นเด้
ถ้าเขียน09ลงไปอีกนี่สิเป็นจังไดเนาะ FC สิว่าจังไดเนาะ
เอา09เขา FC เพิ่นก็ซุมนึง 09หลายนี่เขาสิว่าไว้หลายอยู่ดิ
เป็นตั้งแต่ตองวดเนาะ
ก็ต้องเขียนไว้
ครับ
เขาก็
คือกันจ้ะ
ขนาดอัน ผมมีตัวบ่ได้เขียน09เนาะ บัดนี้ซุมนึงเห็นเขาเขียนว่าเลขอาจารย์ไข่นี่ไปอ่านคอมเมนต์ถึง
ครับ
เขาว่า09เลขอาจารย์ไข่บ่
ค่ะแม่น
ซื้อ 09 นี่หลาย
แม่นครับ
หลาย
พอ09มาตั้งแต่มื้อแรกแล้วคืนแรกเลยที่เอาไข่มาให้เก้า
ค่ะ
เพราะว่าซุมนึงเขาไปจับเอามือแรกพุ่น
ฟอง
ลอตเตอรี่หมดแล้วค่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
ตอนนี้
เอ้าว่าแล้วก็เขียนซะเถาะบัดนี้
อืมเขียน
สมมุติเจ้าของนั่นล่ะ
เอาเขียน
บ่
ครับเพราะว่าถ้าไปเขียนติดสมุดของคนมีโชคหรือว่าสมุดใจบุญเนี่ย
เขียนไปนำเลย
เพิ่นก็จะคิดว่าผู้เพิ่นมาเฮายังบ่ทันได้เอามาคืนไว้นี่ดิ
เขียนไว้นำกันเขียน
ค่ะ
ครับ
ไว้ทั้ง3โลด
แม่นต้องเขียนไว้นำกัน
ค่ะแต่หนูเขียนแล้ว
บ่แม่นอันก็เขียนก็มีตัวก็เขียน
ครับของคนมีโชคมีครับ 09แต่บ่มีเฉพาะของอาจารย์นี่ล่ะ
บ่ ปาดคือมีคือไหลมี โอ้ยสงสัยจะมานำคนมีโชคน่ะมาตามเอา09มานี่ล่ะ
09นี่เขียนเป็นสีใดครับสีน้ำเงินเนาะ
สีชมพูก็ได้ตัวมีบ่
เดี๋ยว
แต่อยู่ป้ายก็ยังมีเนาะอยู่นี่บ่มีอย่างเดียว
ครับอยู่ป้ายมี
จักเขาบ่ได้คิดเลข09เที่ยเด้
อื
มันพระจำบ่ได้คิดจักเที่ยเด้นั่นบ่ว่ามาถวายแล้วก็แล้วโลดจังซี่นะ
ม
ครับ
ติดไว้
มาว่าเสียความดีนำมันก็แล้วโลดจังซี่นะ
อ๋อมันสีเดียวกันกับหมู่มัน
อืม
ตัวน้อยๆ
จึงไปเอาจึงไปถ่ายเอาซุมนั้นเบิ่งมาถ่ายวันนี้ดอก
ตัวเก่าตัวน้อย
แต่ว่าให้ในความคิดเดี๋ยวนี้เนาะ ในความคิดของอาจารย์นะ
ครับผม
650
650 เนาะ
กับ 30
ครับ 30
เท่านั้น
เท่านั้นในความคิดเด้นี่
อืม ค่ะ
แต่มันก็อยู่ในหันละอันนั้นแล้วแต่ไผ
ครับ
นี่ล่ะ
นั่น
เพราะมันดีดโพดนั่น
ครับ
30ไหม
ห่าวคักเนาะ
มันหาวโพดมื้อนั้น มื้อที่ก่อนจัดงานยังหาวเลย
แต่ว่า
เอาสิแล่นหนีสิแล่นมาประจักษ์เลย
แม่ จังหวะ <laughs> ก่อนหน้านี้ที่ฟังฝันมานี่ บ่เคยได้ยินว่า มีตัวเลขมันห่าวจักเทื่อเดะ
บ่เอวโอเคบ่มีเสีย
บ่เคยเป็นจักเทื่อเนาะ แต่ว่ารอบนี้นี่บ่แน่ครับ30อาจจะมาส่งท้ายปิดท้าย ด้วย ตัวที่ พาเจ็บมานาน
เจ็บมานาน
ครับพาเจ็บมานานครับ
พาคนมีโชคเจ็บมานานบ่
แม่นครับ <laughs>
<laughs>
รอบนี้อาจสิพาโชคมาให้ก็เป็นไปได้คือกันเพิ่นห่าวดอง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 อยู่ เลข30นะครับห่าวดองดองนี่คือห่าวอยู่ในความฝัน
ในความฝันก่อนมื้อจัดงาน
นะ ครับก็คืนก่อนวันจัดงานนะครับ คืนก่อนวันจัดงาน
แต่ว่ามื้อจัดงานแล้วก็แม่นซุมเก่าขึ้นมานี่แหละลักษณะมันงงๆอยู่เด้อ
ครับ แล้วก็บ่เป็นหยังหรอกครับเพราะว่าผมว่าหลังจากนี้ไป เนื่องจากว่ายังบ่ทันได้มีความชัดเจนยังบ่ทันเคลียร์ในส่วนของตัวเลขก็คิดว่าเพิ่นน่าจะมาย้ำให้อยู่ดอก
มาอยู่แต่ว่าตัวเลขมันสิบ่เปลี่ยนแต่ว่ามันแค่ว่ามันสิสลับกันหม้องใดกันนี่แหละอยู่ในนี่แหละ
ครับ ตัวเลขนี่คือดูแล้วไม่เปลี่ยนแน่นอนอยู่ในนี้แหละ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิมาเน้นเป็นตัวใดสิจับสลับกันจังใด ก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าถ้าในความคิดของพระอาจารย์ก็คือ 650 กับ 30อ๋อถือว่าชัดเจนนะครับบัดนี้
กับ 30
ลากลับแล้วครับบัดนี้สวัสดีครับ
อ้อ ฟ้าวไปฟ้าวมาเนาะบาดเอาจังได๋เนาะ อารมณ์จังได๋เนาะอารมณ์คนมีโชคเด้เนาะ
ได้เลขแล้วเนาะ
เลขแล้วครับอาจารย์
ลักษณะนี้พระอาจารย์ก็สิปิดวัดเด้อบาดเด้อ ก็สิบ่ได้เข้ากันพุ่นเด้อบาดนี้
สุดท้ายบอก
มื้อเลขออกจังมาหากันเด้อ
ครับ เอาบัดนี้เดี๋ยวขอสอบถามพระอาจารย์เพิ่มจักหน่อยแน่ คือว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มเฮ็ดกำแพงแล้วครับ
โอ้เริ่มแล้วเพราะว่ามีญาติโยมตั้งไกลก็มาจองแล้ว
จองอ๋อ
จองผู้ละซองผู้ละซองนะคือจังกันอยู่หนองคายเพิ่นก็มามื้องานเพิ่นก็มาจอง
ครับมาจองกำแพงพุละช่องละช่องละช่อง
เพิ่นจองเพิ่นก็เอาเงินจองแล้วเพิ่นก็ถวายเงินได้พร้อมซองละ 3,000 น่ะพระอาจารย์ซองละ 3,000
ช่องละ 3,000 บ่ครับ
เดี๋ยวนี้มีจองละ10
10ช่อง ตอนนี้10ช่อง10ล็อกเอาง่ายๆ10 ล็อก10ล็อกกำแพงนะครับกำแพงเป็นช่องตรงนี้คือ10แล้ว
เด้อนั่นน่ะ
นะครับ เดี๋ยวกะ ไม่สิบ่เอาน้ำมูอยู่ว่าคนมีโชค
คนมีโชค โอ้กันคนมีโชคว่าก็ขี้ร้ายพุ่นเนาะบ้านเจ้าของคักๆ
เอาเอาละเนาะคนมีโชคเนาะ
แม่นจ้ะ
คันคนบ่มีโชคบ่จองไว้มื้อนี้ก็คือสิจักจังได๋บุเลขงวดนี้ก็สิเป็นขึ้นอยู่กับคนมีโชคผู้เดียวเท่านั้นล่ะบัดนี้ FC พิจารณาขึ้นกับคนมีโชคผู้เดียว
เอาพระอาจารย์เฮ็ดหยังที่ลงไปปุ๊บมีหยังที่คนมีโชคมาซอยแนว
แม่นบ่
นะเห็นบ่เริ่มตั้งแต่กุฏิเริ่มตั้งแต่ปูกระเบื้อง
ซอยหยังซอยหยัง
บูรณะกุฏิใหม่ๆ
ซอยหยัง
ฮะ
ซอยหยัง
เอาหน้าต่างนี่เด้ครับ
ซอยหยังบ่ดีๆว่ามันจบๆบ่งาม
ฮะมาซอยเฮ็ดซอย
ซอยทุกสิ่งทุกอย่าง
ซอยทุกสิ่งทุกอย่าง ผมบ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นผมก็แค่มาซอยสนับสนุน
เฮาบ่ได้ ก็ซอยแบบนึงอีกเนาะ
ครับสนับสนุน
ก็ดีแต่คันบ่มีคนมีโชคมันจะได้เป็นจังซี่บ่เนาะวัดว่าอารามบ้านนี่ยันเสาแต่คันบ่มีคนมีโชค
ในส่วนกุฏิหลังนี้เนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยมาแล้ว
ในส่วนกระเบื้องกับภายในโบสถ์ก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยมาแล้วตอนนี้คือกำแพงอ่ะนะ
ครับมีแต่ข้างหน้าก็รอไปก่อนครับตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดกุฏิ
บ่นั่นมันคนละส่วนกับสร้างคนละสร้าง
คนละสร้างบ่ครับอ๋อ
อาจารย์บ่จ้างสร้างกันตัว
อ๋อสร้างเฮ็ดกุฏิ
ก็ว่ากันเฮ็ดคือว่าเฮ็ดไปพร้อมกันมันก็สิไปเรื่อยๆจังซี่
ครับ
บ่แม่นว่าสิมาโอ้ยหาเงินกันเงินก่อนนี่
ครับ
นี่เฮาก็คอยเฮ็ดไป
ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะตามกำลัง
อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นไปกุฏิน่ะ
ครับ
เฮาก็ส่วนนึงของเฮาก็ไปทางนี้
ครับ
ทางนั้นเฮาก็ไปก็มีสิสร้างทางนึงมีอีกแต่ว่าส่วนมากสิมีสร้างไทบ้านดอกเพราะว่ากันไทบ้านได้มีนำสร้างน่ะเอาไทบ้านมาเฮ็ด
ครับ
ซึ่งราคามันก็ค่อยคู่กันกับไทบ้าน
พ่อเพิ่นมีรายได้
เพราะเพิ่นมีรายได้นำจังซี่นะบ่แม่นก่อสร้างทางอื่นมาเฮ็ดบ่อาจารย์บ่
ครับให้นี่ล่ะมีงานก็ให้ไทบ้าน
เอ้า
เฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้พร้อม
บัดยามสิใช้เขาก็สิใช้ซั่นบ่คันบ่ยามเฮ็ดงานไกลนั่นเขาก็จมให้ตัวอันนี้คือจังว่าคือได้เฮ็ดกำแพงนี่ก็สร้างบ้านเจ้าของค่อยเพิ่นมีเงินใส่น้ำเฮาค่อยจ้างเพิ่นมาเฮ็ดน่ะเพราะราคาเฮาก็บอกกับเพิ่นได้จังซี่นะถ้าแม่นเอาทางอื่นมาเขาบอกที่ 3,500 บัดนี้
บ่เอาแล้ว
โอ้ 3,000 ที่พระอาจารย์ตั้งไว้นี่
บ่เอาถ้าเป็นสร้างทางอื่นเพราะว่าผมไปเบิ่งคือเพิ่นเฮ็ดอยู่อีกวัดนึงอยู่อำเภอพิบูลรักษ์ล็อกละ 5,700
นั่นล่ะ
ที่ผมก็ไปซอยเพิ่นอยู่คือกัน
นั่นล่ะโอ้คนมีโชคนี่ติดจองกันใจบุญคนมีโชคติดจองหาช่อง
หาช่องหน้าต่างบ่ค่ะ
บ่แล้วกำแพงวัดนี่ช่องละ 3,000
ช่องละ 3,000
บ่โต
ถึงวันนี้รู้นี่มาจองนี่กันค่ะ
จองกันลาถึงวันนี้ก็
ถึงวันนี้ว่าจะหาช่องแล้วเนาะ
เอามานี่ครับ
นั่นก็บอกญาติโยมว่าช่องละ 3,000
ครับ
อ๋อช่องละ3,000
ครับช่องละ 3,000 ถือว่า
คือว่าคันไปติดจองน่ะจองคนมีโชคบ่ต้องมาจองกับพระอาจารย์
ครับ
จองคนมีโชค
เนาะมานี่ก็
ติดต่อทาง
ติดต่อทางคนมีโชคนะ
ถ้าผู้ใดFC สายบุญนะครับมีจิตศรัทธานะครับอยากจะทำนุบำรุง
ไปทำบุญนำ
ทำบุญ นะครับก็สามารถติดต่อที่จริงก็ผ่านทาง YouTube ทุกช่องนั่นแหละที่เข้ามาในนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนั่นแหละนะครับเนาะ
เพราะว่ามื้อจัดงานเพิ่นก็มาจองหลายแล้วนะ ตุ้มมาจากทางไกล
ครับ มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ครับผม
มื้อวาน วันจัดงานแล้วมื้อก่อนนะลืม
ครับ
นะ
เอา บาดนี้ก็เวลาก็พอสมควรแล้วครับพระอาจารย์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ล่ะนะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดก็มื้ออื่นจังค่อยสิมารบกวนใหม่ครับ
อ้าว เอ้ย มาสู่ซุมื้อเลยแหม
เพื่อนติดตาม
เอาสิ คนมีโชค ไม่นอนที่ช่วงนี้ จากฮอดสิฮอดมันเลขออกแล้ว มานอนวัด มันก็บ่ได้สิเข้ามาดู มาหากันซุมื้อโลด
ยังครับ มานอนบ่ได้ เพราะว่ามันบางเทื่อมันเฮ็ดงานดึก มัน
เอาก็ไปเฮ็ด บัดนี้มื้อแลงมานอนพี้
ครับ ย้านรบกวน
มื้อเช้าพระอาจารย์ คุยกันก่อนนั่นตัวจังนั้น
ย้านเป็นการรบกวนพระอาจารย์ครับ
อ๋อ พูดกุฏิก็หลาย ไปนอนกัน นอนกันมันตัวนอน เอา โอ้ย จันนะ
ครับผมครับ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ครับผม
สาธุ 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 ลืมอีหลี